สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้เราพบกันนะคะในรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูวิไลม้วนทองนะคะ วันนี้นะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะทำใบงานชิ้นที่สามค่ะ ใบงานภาษาไทยเรื่องการพูดนะคะ เด็กๆเตรียมหยิบใบงานขึ้นมาไว้เลยนะคะ ลองสำรวจดูซิว่ายังอยู่ครบหรือไม่นะคะ เรามาทบทวนนะคะว่ามารยาทในการฟัง การดูและการพูดสนทนามีอะไรบ้างนะคะ ที่เราจะต้องปฏิบัติ มารยาทในการฟังนะคะ มีข้อควรปฏิบัติดังนี้นะคะ แต่งกายสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับสถานที่เพื่อให้เกียรติผู้พูดและเคารพสถานที่นะคะ ฟังด้วยความตั้งใจ ตามองผู้พูด ไม่ทำสิ่งใดที่เป็นการรบกวนหรือสร้างความรำคาญให้แก่ผู้ฟังคนอื่นๆ เมื่อพอใจให้ปรบมือ หากรู้สึกไม่พอใจต้องรู้จักควบคุมตนเอง ไม่ให้แสดงกิริยาที่ไม่สุภาพออกมานะคะ ถ้าจำเป็นต้องออกนอกห้อง ควรทำความเคารพประธานก่อน จดบันทึกสาระสำคัญและข้อสงสัยไว้ถาม เมื่อผู้พูดเปิดโอกาสให้ถาม และยกมือขึ้นเพื่อขออนุญาต ต่อมานะคะ เราจะมาดูมารยาทในการดูนะคะว่ามีข้อควรปฏิบัติอะไรบ้างนะคะ มารยาทในการดูนะคะ มีข้อควรปฏิบัติดังนี้คือ ตรงต่อเวลา ควรไปถึงสถานที่ก่อนเวลาเล็กน้อย เพราะอาจมีการแนะนำหรือนัดหมายบางอย่างนะคะ ตั้งคำถามและถามความรู้ หรือข้อสงสัยให้เหมาะสม รู้จักใช้ถ้อยคำและสำรวมกิริยาวาจาให้สุภาพ ไม่ติติงหรือวิพากษ์วิจารณ์ให้เสื่อมเสีย แสดงความตั้งใจสนใจในการดูด้วยกิริยาอาการสงบ และแสดงให้เห็นว่าได้รับประโยชน์จากการดู ขอบคุณเมื่อดูจบแล้ว ไม่รบกวนผู้อื่นมีมารยาทและสำรวมในขณะดู ปฏิบัติตามระเบียบของสถานที่ แต่งตัวให้เหมาะสมกับสถานที่ ต่อมานะคะ เราจะมาดูสิว่ามารยาทมารยาทในการพูดสนทนานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มีข้อควรปฏิบัติดังนี้นะคะ หนึ่ง สนทนาด้วยไมตรีจิตยิ้มแย้มแจ่มใส พูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติ ตั้งใจฟังคู่สนทนา ไม่ซุบซิบกับผู้ที่นั่งใกล้ๆ พูดด้วยความจริงใจ พูดในสิ่งที่เป็นจริง และใช้คำพูดสุภาพ เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล ไม่แสดงกิริยาหรือสีหน้าไม่เหมาะสม เคารพและให้เกียรติผู้ฟังเสมอ เลือกหัวข้อสนทนาที่เป็นกลาง อยู่ในความสนใจของคู่สนทนา หรือคนส่วนใหญ่ หก รู้จักขอโทษเมื่อพูดผิดพลาด ถ้าความเห็นไม่ตรงกัน ควรขัดแย้งอย่างนุ่มนวล ไม่ใช้อารมณ์ รู้จักไกล่เกลี่ยประนีประนอม หรือเปลี่ยนบทสนทนาในบางโอกาสเพื่อลดความขัดแย้งนะคะ ไม่ใช่พูดพูดไปแล้วตีกันนะคะ เราต้องรู้จักเปลี่ยนบทสนทนาบ้างนะคะ ในบางครั้ง ให้โอกาสคู่สนทนาพูดบ้าง ไม่พูดส่อเสียดกระทบกระเทียบ ข่มขู่ดึงดันเพื่อเอาชนะ ไม่นินทาให้ร้ายผู้อื่น และไม่ซอกแซกถามเรื่องส่วนตัวของผู้ที่เพิ่งรู้จักนะคะ มาดูกิจกรรมท้ายบทเรียนกันนะคะ เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ เรามาดูซิว่าบุคคลใดไม่มีมารยาทในการฟัง หาดูเด็กๆดูนะคะว่าใครเนี่ยไม่มีมารยาทในการฟัง หนึ่ง แก้วปรบมือแสดงความพอใจเมื่อพิธีกรพูดถูกใจ สอง ใจดีจดข้อสงสัยไว้ถาม เมื่อวิทยากรเปิดโอกาสให้ถาม สาม ยายไหมทำความเคารพประธานก่อนออกจากห้องประชุม สี่ แพรนั่งไขว่ห้างขณะฟังวิทยากรบรรยายความรู้บนห้องประชุมนะคะ เด็กๆดูซิว่าใครเนี่ยในสี่คนนี้ไม่มีมารยาทในการฟัง คำตอบคือ แพรนะคะนั่งไขว่ห้างขณะฟังวิทยากรบรรยายสรุปนะคะความรู้บนห้องประชุมนะคะ แพรนะคะไม่มีมารยาท ขณะฟังคุณครูอบรมจริยธรรมนักเรียนหน้าห้อง ข้อใดไม่ใช่การแสดงออกที่เหมาะสม ข้อใดนะคะไม่ใช่การแสดงออกที่เหมาะสม หนึ่ง สบตาคุณครูเป็นระยะระยะ สอง นั่งสงบนิ่งสำรวมกิริยาอาการ สาม หัวเราะเสียงดังลั่นเมื่อคุณครูพูดตลก สี่ ยกมือถามเมื่อคุณครูพูดจบกระแสความนะคะ เด็กๆดูสิว่าข้อใดไม่ใช่การแสดงออกที่เหมาะสมนะคะ คำตอบคือ หัวเราะเสียงดังลั่นเมื่อคุณครูทำไมคะ พูดตลกนะคะ พูดตลกนะคะ ต่อมา บุคคลใดมีมารยาทในการดู หนึ่ง น้ำแอบถ่ายรูปโบราณสถานต่างๆในพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยา สอง นาทีกับเพื่อนเดินเข้าไปชมนิทรรศการผ้าไหมโดยไม่ได้ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ สาม น้องสวมเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าแตะ ไปชมการแสดงโขนที่โรงละครแห่งชาติ บุคคลใดมีมารยาทนะคะ ต่อมาข้อสี่ แม้จะเห็นว่าตุ๊กตาชาววังที่นำมาแสดงในงานมีรอยตำหนิ ยี่หวาก็ไม่ติติงให้เสื่อมเสีย เด็กๆสังเกตนะคะว่าบุคคลใดที่มีมารยาทในการดูนะคะ ฮะ น้ำแอบถ่ายรูปโบราณสถานนะคะ นาทีกับเพื่อนเดินเข้าไปชมโดยไม่ได้รับอนุญาต น้องสวมเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าแตะนะคะ ไปที่ไปชมการแสดงโขนที่โรงละครแห่งชาติ ยี่หวานะคะ ไม่ติติงนะคะ แม้จะเห็นว่าตุ๊กตาชาววังน่ะที่นำมาแสดงเนี่ยมีรอยตำหนิค่ะ เด็กๆดูสิว่า ใครที่มีมารยาทในการดูมากที่สุดคำตอบคือ คือใครคะ ยี่หวานะคะ ยี่หวานะคะ แม้จะเห็นว่ามีรอยตำหนินะคะ ก็ไม่ได้ติติงหรือว่าท้วงติงมาว่าตุ๊กตาชาววังเนี่ยมีร่องรอยตำหนินะคะ นะคะ ยี่หวามีมารยาทในการดูมากที่สุดนะคะ ต่อมานะคะ ข้อใดผิดมารยาทในการสนทนามากที่สุด หนึ่ง พูดข่มขู่ดึงดันเพื่อเอาชนะ สอง อนุทินถามเรื่องส่วนตัวของคู่สนทนา สาม ไม่เปิดโอกาสให้คู่สนทนาได้ซักถาม สี่ พูดตรงๆไม่รักษาน้ำใจของคู่สนทนา ผิดมารยาทมากที่สุดนะคะ ผิดมารยาทมากที่สุดเลย คำตอบคือ ใครคะ ข้อใด ข้อหนึ่งนะคะ พูดข่มขู่ดึงดันเพื่อเอาชนะนะคะ ข้อใดไม่ใช่มารยาทการพูดสนทนาที่ควรแสดงออกนะคะ ข้อหนึ่ง แทรกอารมณ์ขันเพื่อคลายความเครียด ข้อสอง สนทนาด้วยไมตรีจิตและพูดในสิ่งที่เป็นจริง ข้อสาม พูดขัดคอคู่สนทนาเพื่อให้การสนทนาออกรส สี่ สบตาคู่สนทนาและรู้จักขอโทษเมื่อพูดผิดพลาด ข้อใดไม่ใช่มารยาทในการพูดนะคะ เด็กๆ เลือกข้อไหนเอ่ยคำตอบคือ พูดขัดคอคู่สนทนานะคะ เพื่อให้การสนทนาออกรสนะคะ พูดไปพูดมาในข้อนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องกันได้นะคะ ข้อนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราหยิบใบงานของเราขึ้นมานะคะ ใบงานของเรานะคะ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะคะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ ลายมือตัวบรรจงด้วยนะคะ ตัวบรรจงด้วยนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เราสามารถระบายสีตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ คำสั่งบอกว่า จงบอกข้อปฏิบัติและมารยาทในการพูดนะคะ ในการพูดนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆเขียนใส่ลงมาใน mind map นี้นะคะ เขียนใส่ลงมาใน mind map นี้นะคะ ย้ำนะคะ เขียนตัวบรรจงนะคะ เขียนตัวบรรจงนะคะ เขียนให้ถูกต้องนะคะ และตรวจสอบดูว่าข้อความที่เราเขียนเนี่ยนะคะ ครบสมบูรณ์ไหมนะคะนะคะ แล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ เน้นย้ำเลยนะ เขียนให้ถูกต้องนะคะ ตั้งใจทำงานด้วยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆทำใบงานแล้วนะคะ ฝึกอ่านฝึกทบทวนนะคะ ใบงานของเราทั้งสามใบนะคะนะคะ แล้วก็ส่งมาในกลุ่มรายชั้นเรียนเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้นะคะ เราใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ เด็กๆต้องดูแลรักษาสุขภาพนะคะ แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะทำใบงานให้ครบทุกวิชาด้วยนะคะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันใหม่วันเปิดเทอมเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ